สวัสดีครับ จากเกมที่ liverpool เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตัน สิบต่อศูนย์เนี่ยเกินความคาดหมายนะครับ ใน ความคาดหมายของผมเองเนี่ยผมคาดหมายว่าเกมนี้ liverpool เนี่ย จะไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้ ก็คิดว่า คงจะยิงแซงไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เพราะส่วนหนึ่งแหละอลิซงเจ็บแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะได้ลงสนาม ก่อนเกมก็ยังเป็นความสงสัยอยู่ว่า ระหว่าง ชีวิน คาเลเฮอร์กับ เอเดรียนเนี่ยจะเป็นใครที่ลงสนาม ในใจผมเนี่ยผมชอบคาเลเฮอร์มากกว่านะครับ แล้วก็เป็นเจ้าหนูวัย ยี่สิบสอง คาเลเฮอร์เนี่ยได้ลงสนาม แล้วก็สร้างความประทับใจในเกมนี้ ให้ผมได้อีก เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ liverpool เนี่ยจะสร้างสถิติเพิ่มขึ้นมาอีกเกมหนึ่งก็คือการไม่แพ้ในแอนฟิลด์ในเกมลีกสูงสุด ต่อเนื่องกันเป็นเกมที่ หกสิบห้า คือ หกสิบสี่ เป็นสถิติสูงสุดที่ผู้จัดการทีมคนหนึ่งที่คุม liverpool เนี่ยทำได้แล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นยุคของบ๊อบเพสลีย์ ทำไว้ที่ หกสิบสาม เกมนะครับ แต่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็มาสร้างสถิติใหม่ก็คือ หกสิบสี่ เกมในเกมที่ผ่านมา จากนั้นก็ มาเอาชนะวูฟแฮมตัน สี่ประตูศูนย์ เก็บคลีนชีทได้ด้วย จากผู้รักษาประตูที่สร้างความ กังวลใจให้กับกองเชียร์มากมายนะครับ เกมนี้เนี่ยมีกองเชียร์ก็คือเหล่าเดอะคอปเนี่ยเข้าสนามไปถึง สองพัน คน แล้วก็เสียงดังมากนะครับ บรรยากาศเนี่ยมันแตกต่างจากการที่ใช้ sound ประกอบ ต่างกันเยอะนะครับ เสียงร้องแล้วก็เสียงปลุกเร้า การควงผ้าพันคอ ภาพที่เห็นเนี่ย มันมีทั้งแฟนบอลทั้งไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เข้าสนามเพื่อไปหนุนหลังทีมรัก อันนี้เป็นภาพที่ประทับใจมากนะครับ รูปเกมเราก็รู้อยู่แล้วว่า liverpool เนี่ยลักษณะก็คือครองเกมใน ลักษณะการดันขึ้นมาสูงกลางสนามเพื่อที่จะกดดันคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง แต่เป็นลักษณะที่ไม่ได้เน้นเรื่องการครองบอลมากนักนะครับ ใช้จังหวะและแท็กติกในการเข้าทำที่ ผมเรียกว่าเป็นความชาญฉลาดแล้วก็เป็นวิธีการซักซ้อมกันเพื่อให้ได้มาทั้งสี่ประตู แล้วก็สี่ประตูนี้ผมจะมาลงรายละเอียดว่าแต่ละประตูเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันมีรายละเอียดยังไงนะครับ โอเคแล้วว่า จากผลงานของชีควินคาราเฮอร์เนี่ยนะครับ ที่ แสดงให้เห็นในเกมใน ยู ซี แอล เจอกับอาแจ็คแล้วก็เกมนี้นะครับที่เอาชนะวูฟแฮมตันได้เนี่ย ผมว่านี่คือเบอร์สอง มาแทนเอเดรียนแน่ๆแล้วในตำแหน่งเบอร์สองนะครับ เบอร์หนึ่งเนี่ยยังมีบางจุดด้วยซ้ำไปที่ผมมองว่ายังสู้เจ้าหนูคาราเฮอร์ไม่ได้นะครับ และนักเตะ ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของเจอร์เก้นคล็อป อยู่ในสนาม แล้วก็เป็นคนที่กำกับจังหวะเกม แล้วก็กำกับวิธีการเล่นของผู้เล่นที่อยู่ในสนามเนี่ย นักเตะคนนั้นก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เกมนี้เห็นชัดมาก เมื่อดูแบบพินิจพิเคราะห์แล้วก็เฝ้าสังเกตเฝ้าจับตานะครับ ในแต่ละ play แต่ละแท็กติกแต่ละวิธีการเล่น เห็นชัดเลยว่าเฮนโดเนี่ยเข้าไปมีส่วนกำกับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ให้เล่นได้ตามจังหวะที่ตัวเองต้องการ แล้วก็คอยไปประคับประคอง ไปซ้อนไปคอยรับบอลที่มันล้นมันหลุดเข้ามาเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่จะเข้าไปปิดพื้นที่ ที่เป็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายเนี่ย ซึ่งผู้เล่นหงส์วูฟเนี่ยก็อาศัยความคล่องตัวนะครับ เข้าจู่โจม ส่วน ไวนาดุมเนี่ยนะครับ มีลักษณะที่ดีมากๆ ก็คือการจบสกอร์ ถ้าดูผลงานของทีมชาติเนี่ยจะเห็นว่าไวนาดุมเนี่ยเล่นอีกบทบาทหนึ่งก็คือ เป็นตัวมิดฟิลด์ที่มีส่วนในเกมรุกสูงมากนะครับ เรียกว่ามิดฟิลด์ตัวรุกก็ว่าได้ ยี่สิบ เกมกับเนเธอร์แลนด์เนี่ย ยิงไป สิบสาม ประตู ถ้าดูอัตราส่วนเนี่ย ถ้า สองเกมต่อหนึ่งประตูเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมแล้วสำหรับนักเตะศูนย์หน้านะครับ แต่นี่คือนักเตะในตำแหน่งกองกลาง ทำได้ในสัดส่วนที่ อยู่ในระดับถ้ามาคำนวณเป็นตามหลักคณิตศาสตร์เนี่ยคือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงมากนะครับ และเกมนี้ไวนาดุมก็แสดงให้เห็นความสามารถตรงนั้น ผมอยากเห็นไวนาดุมเล่นแบบนี้นะครับ เล่นแบบที่เห็นในเกมที่เจอกับวูฟแฮมตันเนี่ยให้มากๆกว่านี้นะครับ ก็คือก็กล้าเล่นเล่นด้วยความรู้สึกและสัญชาตญาณของกองกลางตัวรุกที่จบสกอร์ได้ดี ไวนาดุมนี่มีคุณสมบัติตรงนี้เยอะเลย แต่ว่า ไม่ได้แสดงออกในส่วนนี้มากนัก คือพอได้บอลไปในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวที่คิดช้าทำช้าตลอด แต่เกมล่าสุดนี้ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ แต่ละประตูที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันเป็น แท็กติกและวิธีการและก็มีรูปแบบของการเซตแผนขึ้นมาเนี่ยที่ดีมากๆนะครับ และเมื่อดูกับจำนวนประตูทั้งหมดเลยที่ liverpool ทำได้ ตอนนี้ liverpool คือทีมที่ทำประตูได้เยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ก็เสียประตูเยอะเหมือนกันนะครับ ทำประตูได้ ยี่สิบหก ประตู เสียประตูไป สิบเจ็ด ประตู เท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี้ตอนนี้ก็อยู่กลางๆตารางนะครับ ตอนนี้ลูกได้เสียของ liverpool เนี่ยก็ตามหลังทีมที่ อยู่อันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสามนะก็คือสเปอร์กับเชลซีเนี่ยมีลูกได้เสียเนี่ยเท่ากันนะครับ ก็ต่างจาก liverpool เนี่ยอยู่ห้าลูก ห้าลูกเนี่ยไม่เยอะ ถ้า liverpool เล่นในจังหวะแบบที่เราเห็นเล่นกับวูฟได้เนี่ยนะครับถือว่าไม่เยอะ อ่ะทีนี้มาดูว่า ในแต่ละจังหวะเนี่ย ที่ได้ประตูในแต่ละประตูเนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะครับประตูแรกในนาทีที่ยี่สิบสี่ เป็นประตูของโม ลูกนี้เนี่ยมันเป็นลูกสูตรนะครับ เป็นการซักซ้อมกัน คือพอโมเห็นแล้วว่าตัวที่ได้บอลเนี่ยนะครับเป็นเฮนโด โมก็ชี้เลยนะครับคือตอนแรกนี่อยู่ริมเส้นก็จะวิ่งตัดเข้ามาแต่ปรากฏว่ามีมักซาวเนี่ยก็พยายามไปสกรีนไว้ นะครับไอ้การสกรีนของมักซาวเนี่ยมันกลับเป็นประโยชน์เพราะ ตัวของซาร่าเนี่ยนะครับ อยู่นอกสายตาอยู่นอกกรอบของอ่า vision ของโคดี้ ซึ่งโคดี้เนี่ยเห็นบอลโยนมาแล้วนะครับ ก็เลยเคลื่อนที่ไปแล้วก็พักบอลลง ในการพักบอลลงเนี่ย ที่ใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยก็มีบาซิโบลี่เนี่ยซึ่งเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟ อยู่ใกล้ๆแต่อยู่ในตำแหน่งที่อยู่สูงกว่าโคดี้ แต่พอมันบอลมันตกมาเนี่ยนะครับ มันก็ล้นออกมาข้างหลังนิดหน่อยจริงๆมันไม่น่าจะเสี่ยงเลย ถ้าในจังหวะที่มักซาวเนี่ย สกรีนซาร่าไว้แล้วซาร่าหยุดวิ่งแต่ซาร่าไม่หยุดซาร่าวิ่งต่อเข้ามานะครับแล้วก็วิ่งสอดเข้ามาในจังหวะที่โคดี้เนี่ยพักบอลแล้วโคดี้ไม่เห็นซาร่านะครับ พอบอลตกปั๊บซาร่าก็ถึง ตรงนี้แหละนะครับคือคู่เซนเตอร์เนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยก็ไม่คิดว่าซาร่าจะโผล่มาจังหวะนี้คือ ทุกคนเนี่ยโฟกัสไปที่บอลมีมักซาวคนเดียวเท่านั้นเองที่เห็นซาร่าวิ่งมาแล้วก็สกรีนไว้ ข้อดีของลูกนี้ก็คือว่าการที่มักซาวเนี่ยสกรีนซาร่าไว้เนี่ยก็เลยทำให้ซาร่าเนี่ยไม่อยู่ในมุมสายตาของโคดี้นะครับ พอบอลตกมาซาร่าโผล่มาเนี่ยคราวนี้ทั้งโคดี้และ ตัวโบลี่เนี่ย ก็เกิดอาการตกใจแต่ไม่ทันแล้วเพราะซาร่าเนี่ยมีพื้นที่ในการออกตัวเยอะนะครับ พอเข้าถึงปั๊บเกี่ยวบอลลงผู้รักษาประตูพาทิซิโอเนี่ยก็พยายามขยับออกมาแต่ซาร่านี่ พอแตะบอลแรกเนี่ยก็ยิงเลยนะครับแล้วก็ยิงหักมุมไปบอลมันมาเข้าซ้ายด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของการที่ซาร่าเนี่ย ไปยืนริมเส้นฝั่งขวาพอตัดเข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้สามารถใช้เท้าซ้ายเนี่ยได้ถนัดมากกว่านะครับ ประตูนี้มันมีความโดดเด่นก็คือจังหวะการเปิดบอลแล้วก็การส่งซิกกันระหว่างซาร่ากับเฮนโด ส่วนลูกที่สองเนี่ยมาในครึ่งหลังนะครับนาทีที่ห้าสิบแปดเป็นประตูของจีนี่ไวนาดุม เป็นลูกที่มีการถ่ายบอลกันนะครับถ่ายบอลกันไปถ่ายบอลกันมาแล้วก็บอลมันก็ย้อนไปที่เจ้าหนูชีวินคาราเฮอร์เนี่ยนะครับแล้วก็ด้วยความนิ่งนะครับเป็นนักเตะที่ใช้เท้าได้ดีผู้เล่นของวูฟเนี่ยก็ยืนคุมเชิงอยู่หน้ากรอบเขตโทษ แล้วก็ชีวินคาราเฮอร์เนี่ยนะครับ ก็เห็นแล้วนะว่าเจ้าบ๊อบบี้เนี่ย วิ่งลงมาช่วยคาราเฮอร์เนี่ยจ่ายบอลให้เจ้าบ๊อบบี้แล้วเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยก็พยายามที่จะครองบอล control บอลนะครับ พอมีตัวไล่เข้ามาเนี่ยก็เลยไม่สามารถแต่งบอลได้นิ่งแล้วก็ มีนักเตะ ของวูฟเนี่ยอยู่ใกล้ๆอีกตัวหนึ่งพอดีเลยก็ดักไว้นะครับ บอลมันล้นมาที่ใกล้ๆตรงนั้นแหละนะครับก็มีเฮนโดเนี่ยคอยประคองอยู่พอดีเลยนะครับ เฮนโดเนี่ยเห็นบอลที่ถูกบีบแล้วมันกระชอกออกมาเนี่ยก็เก็บบอลแล้วก็เงยหน้ามอง มานี่เนี่ยอยู่เกาะริมเส้นอยู่นะครับแล้วก็วานาดุมเองเนี่ยก็ อ่านจังหวะแล้วว่า มีนักเตะทีมเดียวกันก็คือเป็นเฮนโดเนี่ยได้บอลออกตัวเลยนะครับ ส่วน มาเน่เนี่ยที่เกาะริมเส้นอยู่เนี่ยก็วิ่งตัดเข้ามาเหมือนกัน เป็นจังหวะที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็บอลเนี่ยมันไปถึงวานาดุมวานาดุมก็พักบอลลงแล้วก็มาเน่เนี่ยซึ่งเคลื่อนที่เข้าไปในลักษณะที่เหมือนกับคอยจังหวะจ่ายนะครับ บอลตรงนี้เนี่ย ผู้เล่นของวูฟเนี่ยดันสูง ก็เลยทำให้เหลือคอนเนอร์คอดี้คนเดียวท่านเองที่อยู่ใกล้สุด แล้ว พอมาเน่เนี่ยเห็นวานาดุมได้บอลแล้วแล้วก็ แต่งบอลรอจังหวะมาเน่ก็เลยฉีกเคลื่อนที่ตัวเข้ามา ทำให้โคดี้เนี่ยลังเลนะครับที่จะเข้าไป ชิด วานาดุม แล้วก็จังหวะนั้นแหละนะครับวานาดุมก็อาศัยจังหวะที่โคดี้เนี่ย ขยับตัวเข้าหา จังหวะเดียวกันเลยมันก็คือมันเป็นมุมอับสายตา ลุยพาซิซิโอก็มองไม่เห็น ตอนนั้นแหละนะครับวานาดุมก็ปั่นเลย ผมอยากเห็นวานาดุมเล่นแบบนี้นะครับแล้วก็ลูกนั้นก็เป็นประตูคือทั้งส่วนสูงน้ำหนักมันเป๊ะจริง ลูกที่สองเนี่ยก็เกิดจากการประสานงานที่ยอดเยี่ยมจริงนะครับ ลูกที่สาม มันก็เป็นการกำหนดจังหวะของเฮนโดอีกนะครับ เป็นลูกเตะมุมนะครับที่เฮนโดเนี่ย เป็นตัวที่ไปเตะมุมเองเพราะโอเคแล้วว่า เมื่อไม่มีท่านรองอย่างมิลเนอร์เนี่ยลงสนามไม่มีเจ้าหนูเทรนต์เนี่ย เบอร์สามนะครับที่จะเล่นลูกนิ่งก็คือ เจ้าโรโบเบอร์สี่นะครับก็คือเฮนโดแล้วก็เฮนโดเนี่ยก็ไปเล่นลูกนี้ลูกนี้นะครับก็ชูมือส่งสัญญาณ ผู้เล่นของเราเนี่ย ก็ ทำหน้าที่เลยรู้ตัวปุ๊บเจ้าหนูเคอร์ติสโจนก็ขยับมาที่ริมกรอบเขตโทษใกล้เส้นหลังนะครับ ที่ตรงนั้นเนี่ยโพเดนส์ เห็น ก็เลยต้องไปยืนคอยประคองอยู่ใกล้ๆพอเฮนโดชูมือเสร็จปั๊บ เคลื่อนที่มา แล้วก็ ตัดสินใจป้ายบอลให้โมแล้วตัวเองก็วิ่งย้อนกลับมา แล้วจังหวะที่เฮนโดนี่แหละครับเคลื่อนที่ นักเตะในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็เคลื่อนที่ตามฟังก์ชันของตัวเอง ที่กรอบหกหลาเนี่ยใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยมีผู้เล่นของวูฟเนี่ยอยู่ห้าตัวนะครับ ไกลสุดเลยก็เป็นมาเน่นะครับถัดมาเป็นฟาบินโยซึ่ง มีผู้เล่นของวูฟคนหนึ่งเนี่ยก็คือไปคอยพิงไว้นะครับแขนกลางออกไว้ออกไว้เผื่อว่าฟาบินโญ่เนี่ยจะขยับหนีแต่ฟาบินโญ่คือตัวที่หลอกนะครับเพื่อกดให้ห้าตัวนั้นน่ะ อยู่ในตำแหน่งที่มันไม่สามารถเคลื่อนที่มาป้องกันได้ ตัวเป้าจริงๆคือมาติปเนี่ยอยู่ใกล้ๆกรอบสิบแปดหลาเลยนะครับตรงนั้นเนี่ยมีอยู่สามตัวนะครับก็มีเจ้าบ๊อบบี้นะครับแล้วก็มีจีนี่ จีนี่เขาวิ่งออกมาในจังหวะที่ตัวอื่นๆนะครับวิ่งเพื่อที่จะคุมลายการยืนของตัวเองไว้นะครับ พอวิ่งมาปั๊บมันก็มาผ่านหน้า ตัวที่คอยบัง มาติดพอดีเลยนะครับ พอเห็นตัวที่วิ่งมาจากมุมอับสายตานี่โผล่พรวดเข้ามาก็ตกใจนะครับเสียสมาธิมาติดก็วิ่งตัดเข้าไป แล้วก็บอลที่โมเปิดเนี่ย มันก็น้ำหนักพอดีมากๆนะครับตัวเป้าเนี่ยคล้ายๆกับว่าใครก็ได้ระหว่างฟาบินโญ่กับมาติปแต่พอดูภาพนี้ซ้ำๆหลายๆจังหวะแล้วพบว่าตัวเป้าจริงๆคือมาติปนะครับแล้วก็บอลมันลงในจังหวะพอดีมากๆนะครับที่ตรงนั้นเนี่ย มีผู้เล่นของวูฟเนี่ยที่พอจะป้องกันได้ก็เป็นตัวผู้เล่น ในแดนกลางนะครับ ซึ่ง ก็มีส่วนสูงเนี่ยเป็นรองมาติป ตัวที่จะเล่นลูกโด่งได้ดีๆเนี่ยก็ถูกหลอกไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือบาซิโบลีเป็นตัวที่เล่นลูกโหม่งดีที่สุดตัวที่เล่นลูกโหม่งดีรองลงมาก็คือคอนเนอร์โคดี้ กลายเป็นว่าตัวที่เล่นลูกโด่งของวูฟที่ดีๆเนี่ย ไม่อยู่ในพื้นที่ที่จะคอยป้องกันการเข้าทำของมาติป ลูกนี้ก็เป็นลูกสูตรที่สวยมากนะครับก็คือจงใจเลยการเคลื่อนที่ของแต่ละตัวเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้ผู้เล่นของวูฟเนี่ยเสียสมาธิ นะครับ นี่คือทีเด็ดของลูกที่สามเลยนะครับแล้วก็ลูกที่สี่เนี่ย ก็เป็น play ที่สวยเหมือนกันนะครับเป็น own goal ของเซมิโดเนี่ยเกิดในนาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับ ลูกนี้เนี่ย เป็นจังหวะที่บอลเนี่ยมันถ่ายกันไปถ่ายกันมาแล้วก็ เป็น บอลที่เฮนโดเนี่ยได้บอลมาจากเจ้าหนูควีนคาร์เลเฮอร์นะครับก็พอได้บอลมาปั๊บ ก็เป็นเคอร์ติสโจนเนี่ยเคลื่อนที่มา เฮนโดพอจ่ายบอลให้เสร็จปั๊บก็เคลื่อนที่ไปหาที่ว่างผู้เล่นของวูฟเนี่ยคอยระวังเฮนโด ก็ขยับตามไปคนหนึ่งที่ตรงนั้นเนี่ย ก็ มีผู้เล่นของวูฟอยู่คนเดียวเท่านั้นเองที่คอยดักเคอร์ติสโจนนะครับ ก็เคอร์ติสโจนก็โยกหลอก แล้วก็พาบอลขยับเข้ามาตรงกลางอีกสักนิดหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นเลยนะครับเคอร์ติสโจนก็เห็นแล้วนะครับว่าเทรนต์อยู่ตรงพื้นที่อยู่ตรงริมเส้นนะครับก็จ่ายบอลให้เทรนต์ เทรนต์ แตะบอลทีเดียวเลยนะครับพอแตะบอลปั๊บก็เข้าจังหวะที่ตัวเองจะเปิดได้ ก็เปิดผ่านแบ็คนะครับก็คือมักซาวนะครับ พอเปิดผ่านแบ็คเข้าไปเนี่ย ที่ตรงนั้นเนี่ยมีผู้เล่นของเราเนี่ย เคลื่อนที่เข้าไปและสองตัวก็คือมีโมซาร่าเคลื่อนที่เข้าไปตรงกลางแล้วก็ห่างจากโคดี้เยอะเลยนะครับคือลูกนี้เนี่ยถ้าจะติดโคดี้เนี่ยก็ติดแน่ๆติดไปเลยนะครับไปไม่ถึงซาร่าแน่นอนแต่ถ้าบอลไปถึงซาร่าเนี่ย ก็โล่งๆเลยไม่มีตัวประกบ แล้วก็พอมาเน่เนี่ยเคลื่อนที่เข้ามาเนี่ยก็มีเซมิโดเนี่ยเคลื่อนที่ตามเข้ามาด้วย นะครับส่วนโชต้าเองเนี่ยก็เป็นตัวดึงบาซิโบลี่เนี่ยดึงขึ้นไปถึงเส้นกลางสนามก็เลยกลายเป็นว่ามีเซนเตอร์ฮาล์ฟอาชีพอยู่ตัวเดียวก็คือโคดี้ นี่คือทีเด็ดของลูกนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็เห็นเห็นอยู่นะครับว่าเซมิโดเนี่ยนะครับ ก็ พยายามสกัดบอลคือบอลเนี่ยซาร่าไม่ถึงแล้วนะครับก็ตัดสินใจไม่เล่นนะครับก็คิดว่า มาเน่เนี่ยเข้ามาแล้วก็เล่นได้มาเน่ก็กำลังเอียงตัวจะเล่นนะครับ เซมิโดเนี่ยก็ มาจิ้มบอลแล้วก็บอลไปชนหน้าแข้งของมาเน่ แล้วก็กระดอนกลับมามาชนตัวเองนะครับ มาชนเท้าของเซมิโดแล้วก็พุ่งสวนผู้รักษาประตูรุยแพทริซิโอเข้าประตูไป ทั้งสี่ประตูเนี่ยเราเห็นเลยว่ามันมีแบบแผนและมีวิธีการเข้าทำ ที่เป็นรูปแบบ ที่มีการฝึกซ้อมกันซักซ้อมกันมาก่อน ทั้งสี่ลูกนะครับนี่คือรูปแบบแล้วก็วิธีการเข้าทำโอเคอะหลายๆจังหวะไอ้ลูกซ้อมอะ มัน ไม่สามารถลงกันแบบเป๊ะๆก็คือ จังหวะมันได้ ตำแหน่งมันอาจจะเพี้ยนนะครับมันก็เลยไม่ลงตัวพอดีแต่ ในทั้งสี่ประตูเนี่ยนะครับมันเป็นความพอเหมาะพอเจาะจังหวะมันได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่ามันจะมีจังหวะเสียวๆจังหวะหนึ่งนะครับที่ช่วงปลายครึ่งแรกนาทีที่สี่สิบสามนะครับ เป็นจังหวะที่ลูกเตะมุมแล้วก็เป็นณเดชน์เนี่ยนะครับที่จะไปเล่นไปช่วยในเกมรับแล้วก็คอนเนอร์คอร์ดี้เนี่ยก็เคลื่อนที่เข้ามาแล้วก็มาแตะบอลได้ก่อน แต่ พอภาพช้ามาก็เห็นเลยว่าณเดชน์ของเราเนี่ยชักเท้าไว้ก่อนนะครับก็ไม่ได้เล่น ก็เลยกลายเป็นว่าพอเช็ค วี เอ อาร์ แล้วเนี่ย ไอ้ลูกที่พุ่งของคอนเนอร์คอร์ดี้เนี่ย ก็ ไม่เป็นจุดโทษนะครับแต่จริงๆนี่ลูกนี้มันควรจะมีการลงโทษคอนเนอร์คอร์ดี้นะครับ นี่คือภาพรวม ที่เห็นรูปแบบและวิธีการเล่นของ liverpool เนี่ยที่มันมีวิธีการที่ถูกซักซ้อมกันเข้ามาเพื่อให้นักเตะเนี่ยเล่นตามที่ซ้อมมานะครับแล้วก็ทุกอย่างมันก็ลงตัว โอกาสไม่เยอะนะครับถ้าดู liverpool เนี่ยเล่นในช่วงหลังๆเนี่ยก็คือการยืนของแนวรับเนี่ยไม่ยืนที่จะ ขึ้นมาดันสูงมาก ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อประคองนักเตะใหม่นะครับ เพราะในเกมนี้เนี่ยมีนักเตะใหม่ที่ยังไม่ทำให้ นักเตะในทีมเนี่ยมั่นใจได้ก็คือผู้รักษาประตูคาร์เลเฮอร์แล้วก็เจ้าหนูเนโก้วิลเลียมนะครับวิธีการยืนแบบนี้ก็เลยทำให้สัดส่วนของการครองเกมของ liverpool เนี่ยก็ไม่ได้เยอะแต่จังหวะการเข้าทำก็ใช้วิธีการที่จ่ายบอลน้อยๆจังหวะแล้วก็อาศัย vision ของเฮนโดเนี่ยแหละครับคือเป็นตัวคุมจังหวะแล้วก็เปิดบอลสวยๆแล้วก็ เป็นตัว control play ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับคือทั้งหมดสวัสดีครับ